วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียรใหญ่นะครับ ผมสาธิตจิตจำนงนะครับ พัฒนากร วันนี้ก็ลงมาพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลท้องลำเจียกอำเภอเชียรใหญ่นะครับวันนี้ก็เข้ามาเยี่ยมครัวเรือนปลูกผักนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของครัวเรือนแล้วนะครับ เชิญพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ อ่า ชื่อนิธิวดีถาวโรนะคะ ค่ะ
ครับตอนนี้ก็คือ เราปลูกอะไรบ้างนะครับในใน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขึ้นฉ่ายแล้วก็ผักสลัดค่ะ
ครัวเรือนเนี่ย ครับ
คือไว้ทานเอง
อันนี้มาทานเองหมดเลย
อ๋อไม่ไอเนี้ยคือแม่ค้าสั่งแต่ว่าพวกผักสลัดเมื่อก่อนปลูกเยอะแต่เดี๋ยวนี้ปลูกไว้เฉพาะทานเองแล้วค่ะ
อ๋อ อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นผักไฮโดรโปนิก
ใช่ค่ะ
นะใช้น้ำนะใช้น้ำหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะเมื่อก่อนนี้เห็นผักสลัดนะเยอะแต่นี้ก็ปรับ
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นผักขึ้นช่าย
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือทำเราจำหน่ายให้กับแม่ค้าด้วย
แม่ค้าในตลาดค่ะก็จะสั่ง
ครับ
วันละสองโลสองโลอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่ามันสะดวกกว่าสั่งที่
อืม
อ่าหัวอิฐเพราะว่าที่เนี่ยคือมันสดกว่าคือไม่ผ่านมือคือไปถึงเขาเลยอย่างเงี้ย
ครับ อ่าใช่
ค่ะ
น้ำจะได้สดใหม่
ค่ะ
นะครับ นี่ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นขึ้นช่ายหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้
ครับ
แต่ว่าผักไทยก็ปลูกได้พวกผักบุ้งผักกาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือปลูกได้หมดเลยค่ะ
ครับ
แล้วแต่อายุมัน
นี่ อ่าอันนี้ก็คืออายุมันประมาณสักเท่าไหร่กว่าจะเก็บได้
ประมาณ สองเดือนค่ะ
สองเดือน
ค่ะ
กิโล
มันจะช้าช่วงแรกเพราะว่าเม็ดมันจะเล็กมากเลย
เล็กๆเนี่ยนะ อ๋อช่วงเพาะใหม่ๆนะ
ค่ะแล้วก็กว่าจะโตพอมาโตแบบเนี้ยมาอย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลาไม่นานใช่ค่ะแต่ช่วงที่มันเล็กแล้วก็โตตรงนั้นใช้เวลาค่อนข้างเยอะหน่อยค่ะ
ครับ จะเร็ว อืม อันนี้เรา ขายอยู่โลละเท่าไหร่นะ
ถ้าราคาสูงสุดก็กิโลละร้อยช่วงที่หน้าผักแหละแพงอะค่ะ
ครับ
ค่ะต่อแต่ว่าขั้นต่ำคืออยู่ที่หกสิบบาท
อืมถามว่ากับต้นทุนก็คือได้กำไรนะ
โอ้โหพี่ <laughs> ซื้อมากระป๋องสองปียังไม่หมดเลยเพราะว่ามันใช้เมล็ดนิดเดียว
<laughs> โอ้ อืม
ค่ะ
แล้วก็ปุ๋ยใช้ปุ๋ยน้ำหรือว่า
ใช่ค่ะปุ๋ยน้ำก็ใส่ครั้งเดียวตอนที่เราปลูกครั้งแรกเลยแล้วพอน้ำมันลดเราก็จะเติมแต่น้ำมัน
อืม ครับ
ค่ะอาทิตย์ละครั้ง
อืมอันนี้ถ้าหากว่าผู้ที่สนใจสามารถที่จะ
ค่ะ
มาศึกษามาเรียนรู้
ได้ค่ะ
นะ แนะนำให้ได้
ได้ค่ะ
<laughs> นะครับ นะก็ถือว่ามันเป็น โอกาสนะครับสำหรับผู้ที่ว่าสนใจจะมาเรียนรู้นะครับนะตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องแมลงไม่ค่อยมีปัญหา
ถ้าเป็นผักอย่างเงี้ยไม่มีเลยค่ะ
ครับอืม
ค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกผักกาดถ้าเขาเจอครั้งเดียวอย่างเงี้ยก็คือไปเลยนะ
นะไปหมดเลย
ใช่แต่ถ้าผักอย่างเงี้ยมันมีกลิ่นเหมือนอ่าผักสลัดมันจะไม่มีปัญหาเรื่อง
<laughs> ครับ
พวกแมลง
อันนี้ก็คือไม่มีพวกอ่าใช้ยาใช้สารไม่มีนะครับ
อ๋อไม่มีไม่มีค่ะ
อืม
แล้วก็ปุ๋ยมันก็จะเราใส่ไม่ไม่ได้ใส่เยอะแล้วก็คือใส่ครั้งเดียวแล้วหลังจากที่พอเราเนี่ยอย่างเงี้ยมันสามารถมันเหมือนกับมีแต่น้ำแล้วอะปุ๋ยมันแทบ
ครับ อ๋อจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ
ใช่เพราะว่า อาทิตย์หนึ่งเราก็จะใส่น้ำให้เขาครั้งโดยที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้ว
อืม ตอนนี้มันโตแล้วนะมันก็สวยสวยงามเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะนอกจากว่าเรามีผักไฮโดรโปนิกแล้วเนี่ย ด้านหน้ามันจะมีพวก ผักสวนครัวหลายหลายหลายอย่างนะ
หลาย หลายอย่างเลยใช่ใช่ค่ะ อย่างที่พวกอย่างเงี้ย พวก
ครับ
ผัก คะน้าบ้างกะหล่ำปลีบ้างแล้วก็ที่เห็นอ่ะก็พวกอะไรนะบวบ
อืม ครับ
แล้วก็ข้าวโพด
อืม ครับอ่าเดี๋ยวก็เข้าไปดูนะครับ
ค่ะ มะเขือค่ะ
นะก็ถือว่าครัวเรือนเนี้ยนะครับอย่างน้อยๆก็ สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้นะครับนะเหลือจากทานในครัวเรือนแล้วเนี่ยเราก็สามารถจำหน่ายนะครับอันนี้ก็คือเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนอีกด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทางครัวเรือนนะครับที่ได้ให้โอกาสนะเข้ามา
ค่ะ
<laughs> เยี่ยมชมนะครับ
ได้ค่ะ
นะขอบคุณมากครับนี่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ